และพระองค์สอนอย่างเป็นระบบว่า เหตุเกิดของความตายคืออย่างนี้ และก็เหตุดับไปของความตายคืออย่างนี้ก็คือปฏิจจสมุปบาทวงรอบเกิดกับวงรอบดับ วงรอบเกิดก็คือ เหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตายมันมีลำดับมาอย่างนี้ว่าความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตายมีเพราะเกิดเกิดมีเพราะมีสถานที่เกิดสถานที่เกิดมีเพราะยึดยึดมีเพราะอยากอยากมีเพราะเธอพอใจพอใจมีเพราะเธอมีสัมผัส ผัสสะ ในทุกอายตนะ ผัสสะมีเพราะว่ามีอายตนะภายในภายนอกอายตนะมีเพราะมีธาตุคือตัวนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณ วิญญาณกับนามรูปทั้งหมดมีเพราะเธอไม่รู้ นั่นนั่นคือ เหตุเกิดของความตายธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุความตายเกิดแต่เหตุถ้าดับเหตุความตายจะไม่มี นั้นถ้าเหตุดับผลมันจะดับเพราะนั้นเราเข้าไปดับที่เหตุ นั้นวงรอบการดับของความตายก็คือดับชาติให้ได้ถ้าชาติดับ ชรามรณะจะดับถ้าภพดับชาติจะดับอุปทานดับภพจะดับตัณหาดับอุปทานจะดับ เวทนาดับตัณหาจะดับไล่ดับไล่ดับไล่ดับไปเรื่อย นั้นถ้าสติเราทันตรงไหนเราก็ดับที่ตรงนั้นอาการของจิตไหลลงมาเนี่ยธรรมชาติไหลลงมาเมื่อผัสสะกระทบแล้วเนี่ยเกิดเวทนาตัณหาอุปทาน ภพชาติชรามรณะปั๊บ รู้ทันตรงไหนดับตรงนั้นโยนทิ้งละนันทิเลยแล้วตั้งจิตไว้ในกาย พอละแค่นี้ นั้นทำแค่นี้ทำย้ำไปเรื่อยๆนะสุดท้ายของชีวิตได้เป็นอริยบุคคลแน่นอน เดินตรงทางอริยสัจ